ค่ำคืนหนึ่งที่สนามแข่งขันวอลเลย์บอลระดับนานาชาติ กลายเป็นค่ำคืนที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว เมื่อเกมที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงอีกหนึ่งแมตช์ในทัวร์นาเมนต์ กลับกลายเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ทำให้ผู้บรรยายจากหลายประเทศถึงกับอึ้ง พูดไม่ออกและแฟนกีฬาจากทั่วทุกมุมโลกต้องหยุดเลื่อนหน้าจอเพื่อดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำของดาวรุ่งวัยเพียง สิบเก้า ปีอย่าง วริศรา สามารถโค่นทีมชาติฝรั่งเศสหนึ่งในทีมแกร่งจากยุโรปได้อย่างเหลือเชื่อ เกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนของพลังความกล้าและศักยภาพของนักกีฬารุ่นใหม่ของไทยที่กำลังเขย่าเวทีโลกอย่างแท้จริง ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นบรรยากาศรอบสนามเต็มไปด้วยความคาดหวังของแฟนฝรั่งเศสที่เชื่อมั่นในประสบการณ์และความแข็งแกร่งของทีมตนเอง ขณะที่ฝั่งไทยถูกมองว่าเป็นรองอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเมื่อผู้เล่นตัวหลักหลายคนเป็นนักกีฬาดาวรุ่งอายุน้อย แต่สิ่งที่หลายคนไม่ทันสังเกตคือสายตาที่มุ่งมั่นและความนิ่งเกินวัยของวริศรา เด็กสาววัย สิบเก้า ปีที่ยืนอยู่กลางสนามด้วยท่าทางสงบแต่แฝงไปด้วยความมั่นใจ เธอไม่ได้แสดงความตื่นเต้นหรือหวั่นเกรงต่อชื่อชั้นของคู่แข่ง ตรงกันข้ามเธอกลับดูเหมือนนักสู้ที่พร้อมพิสูจน์ตัวเองในเวทีที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ทันทีที่เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น รูปเกมเป็นไปตามที่หลายคนคาดฝรั่งเศสเปิดเกมรุกอย่างหนักใช้พลังความสูงและประสบการณ์กดดันทีมไทยอย่างต่อเนื่อง ผู้บรรยายต่างชาติหลายคนพูดในทำนองว่าไทยคงต้องใช้เวลาปรับตัว และอาจต้านทานความแข็งแกร่งของยุโรปได้ไม่นาน แต่ไม่กี่แต้มต่อมาทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อวริศราเริ่มโชว์ฟอร์มการเล่นที่เกินวัย ทั้งการรับบอลที่แม่นยำการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วและการตัดสินใจที่เด็ดขาดทุกครั้งที่บอลมาถึงมือเธอเกมของไทยดูมีชีวิตชีวาขึ้นทันที จังหวะหนึ่งที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมคือการตบผ่านบล็อกคู่แข่งแบบเต็มแรงของวริศรา บอลพุ่งลงพื้นอย่างเฉียบขาดจนผู้เล่นฝรั่งเศสได้แต่ยืนมอง ผู้บรรยายจากหลายประเทศถึงกับเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะอุทานด้วยน้ำเสียงตกใจบางคนถึงกับเอ่ยชื่อประเทศไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง แฟนวอลเลย์บอลที่ชมการถ่ายทอดสดเริ่มรู้สึกได้ว่า เกมนี้ไม่ใช่เกมที่ฝรั่งเศสจะชนะได้ง่ายอีกต่อไป เมื่อเกมดำเนินไปความมั่นใจของทีมไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะที่ฝรั่งเศสเริ่มแสดงอาการกดดันและผิดพลาดมากขึ้น วริศราไม่ได้โดดเด่นแค่ในเกมรุกเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม คอยกระตุ้นและประคองจังหวะของเกมให้ทีมเดินไปในทิศทางเดียวกัน ภาพของเด็กสาววัย สิบเก้า ปีที่ยืนสั่งเกมกลางสนามทำให้ผู้บรรยายหลายคนต้องเปลี่ยนมุมมอง จากการมองว่าเธอเป็นเพียงดาวรุ่ง กลายเป็นการยอมรับว่าเธอคือหัวใจของทีมในเกมนี้ เสียงเชียร์จากแฟนไทยในสนามและทางหน้าจอเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆทุกแต้มที่ได้เหมือนเป็นการเติมพลังให้ผู้เล่นในสนาม ผู้บรรยายต่างชาติเริ่มพูดถึงความเร็ว ความคล่องตัวและจิตใจนักสู้ของทีมไทยบางคนถึงกับกล่าวว่านี่คือเสน่ห์ของวอลเลย์บอลเอเชียที่หลายทีมยุโรปยังประเมินต่ำเกินไป โดยเฉพาะเมื่อมีผู้เล่นอย่างวริศราที่กล้าเล่น กล้าลุยและไม่ยอมแพ้ต่อแรงกดดัน เซตแล้วเซตเล่าเกมยังคงสูสีแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความนิ่งของวริศราในช่วงแต้มสำคัญ เธอไม่เร่งไม่ฝืนและเลือกเล่นในจังหวะที่เหมาะสม หลายครั้งที่เธอใช้ไหวพริบมากกว่าพลัง ตบหลอกผ่านมือบล็อกหรือวางบอลลงในพื้นที่ว่างอย่างชาญฉลาด ทำให้แนวรับฝรั่งเศสสับสนและเสียขบวน ผู้บรรยายบางรายถึงกับกล่าวว่า เด็กสาวคนนี้เล่นเหมือนนักกีฬาที่ผ่านเกมระดับโลกมานับสิบปี ไม่ใช่แค่ สิบเก้า ปี เมื่อแต้มเริ่มขยับเข้าใกล้ช่วงตัดสิน ความตึงเครียดปกคลุมทั่วสนามแฟนฝรั่งเศสเงียบลงอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ฝั่งไทยกลับยิ่งส่งเสียงเชียร์ดังขึ้น วริศรายังคงยืนอยู่ในตำแหน่งของเธอด้วยสายตาที่แน่วแน่ ไม่มีร่องรอยของความกลัวหรือความลังเล แม้จะรู้ดีว่าอีกไม่กี่แต้มข้างหน้าอาจเป็นจุดชี้ชะตาของเกมก็ตาม และแล้วช่วงเวลาที่ทั้งโลกต้องจดจำก็มาถึง แต้มสุดท้ายของเกมวริศราได้รับบอลในจังหวะที่กดดันที่สุด เธอกระโดดขึ้นอย่างมั่นใจตบบอลผ่านบล็อกฝรั่งเศสลงพื้นอย่างเด็ดขาด เสียงเฮดังสนั่นสนามผู้บรรยายต่างชาติหลายคนถึงกับอุทานด้วยความตกใจ บางคนพูดไม่เป็นภาษาบางคนหัวเราะด้วยความเหลือเชื่อ ชัยชนะของไทยเหนือฝรั่งเศสกลายเป็นความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ หลังจบเกมภาพของวริศราที่ยืนกอดเพื่อนร่วมทีมด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ ถูกแชร์ไปทั่วโลกโซเชียลคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลนานาชาติหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง หลายคนยกย่องเธอว่าเป็นอัญมณีแห่งวอลเลย์บอลเอเชีย บางคนถึงกับกล่าวว่าหากเด็กสาวคนนี้ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เธออาจกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นระดับโลกในอนาคตอันไกล คอมเมนต์จากฝั่งยุโรปจำนวนไม่น้อยแสดงความชื่นชมในทักษะและหัวใจนักสู้ของทีมไทย มีแฟนฝรั่งเศสบางส่วนยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า พวกเขาประเมินทีมไทยต่ำเกินไปและวริศราคือผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง ขณะที่แฟนจากอเมริกาใต้และเอเชียต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เกมนี้คือหนึ่งในเกมที่สนุกและน่าตื่นเต้นที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผู้บรรยายที่เคยแสดงความสงสัยในช่วงต้นเกม กลับต้องเปลี่ยนท่าทีอย่างสิ้นเชิงในช่วงหลัง หลายคนกล่าวขอโทษที่เคยมองข้ามศักยภาพของทีมไทย และยอมรับว่าการได้เห็นนักกีฬาวัย สิบเก้า ปีเล่นด้วยความมั่นใจและความเป็นผู้นำเช่นนี้ เป็นสิ่งที่หาได้ยากในวงการวอลเลย์บอลระดับนานาชาติ ชัยชนะในเกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถิติหรือผลการแข่งขัน แต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยจำนวนมาก วริศรากลายเป็นสัญลักษณ์ของความฝันและความพยายาม เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคหากมีความมุ่งมั่นวินัยและความเชื่อมั่นในตัวเอง เธอแสดงให้โลกเห็นว่านักกีฬาจากประเทศเล็กๆ ก็สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนในเวทีระดับโลกได้ หลังเกมสื่อจากหลายประเทศเริ่มให้ความสนใจกับเส้นทางชีวิตของวริศรา ตั้งแต่การฝึกซ้อมอย่างหนักในวัยเด็ก การเสียสละเวลาและความสุขส่วนตัว ไปจนถึงการก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติในวัยเพียง สิบเก้า ปีเรื่องราวของเธอถูกเล่าขานในฐานะตัวอย่างของความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามอย่างไม่ย่อท้อ สำหรับทีมชาติไทยชัยชนะเหนือฝรั่งเศสในครั้งนี้คือการยืนยันว่า พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงทีมรองบอลอีกต่อไป แต่เป็นทีมที่พร้อมท้าทายทุกชาติในเวทีโลก ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็วฉลาดและเต็มไปด้วยหัวใจนักสู้โดยมีวริศราเป็นหนึ่งในแกนหลักที่ขับเคลื่อนทีมไปข้างหน้า เมื่อเวลาผ่านไปเกมนี้จะยังคงถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในเกมประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลไทย เกมที่ทำให้ผู้บรรยายโลกต้องตะลึง และทำให้แฟนกีฬาทั่วโลกหันกลับมามองทีมไทยด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป และเหนือสิ่งอื่นใดมันคือเกมที่ประกาศให้โลกรู้ว่า ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากประเทศไทยคนหนึ่งได้ก้าวขึ้นมาบนเวทีโลกอย่างสง่างาม พร้อมทิ้งรอยประทับใจที่ยากจะลืมเลือน และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่กำลังรออยู่ข้างหน้า ทั้งสำหรับวริศราและสำหรับวอลเลย์บอลไทยในอนาคต